ตายกูตบซันคุงไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ไงกูอัดคลิปพอดีไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ไอ้ฟ้า เราอยากพาเขาขายรถ
ตาย สำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาตบซันคุงนะครับข้อหาแม่งแบบตบผมเยอะไงในคลิปเนี่ยไอ้เหี้ยเรียกกูไปตบทุกทีทุกครั้งเลยแม่งเวลาอัดคลิปไอ้เหี้ยเอาผมไม่เสียหน้าเลยเอาตรงและในวันนี้นะครับผมก็ทำตามคนดูสำหรับคลิปก่อนหน้านี้หรือว่าคลิปที่ผมเล่นเซเบอร์นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะเอาเซเบอร์ไปตบซันคุงนะครับไปดูกันเลยเฮ้ย
โดน
มาดิ เดี๋ยวโดนเซตนี้ตบเท่านั้นแหละเซตแข่งโนหนึ่ง Blox Fruits
ได้หมดอะ
เอ้ยเอ้ยบอลเฮียเลยเนี่ย เฮ้ย skill อะไรวะโคตรโกง
โดน <laughs> โดนฟ้าผ่าไปดิ เดี๋ยวรอ skill นะครับทุกคนอ้าวเข้ามาทำไมครับคุณเข้ามาเพื่อนี่คุณเข้ามาเพื่อ นี่
เฮ้ยไอ้เฮีย skill โคตรแม่น
คุณรู้เปล่าเมื่อคืนผมไปตบชิโร่มาครับ4-1
โอ้โห กระจอกครับก็ยังกระจอกอยู่ดี
โอ้โหเฮ้ย คือผมก็ตบหมดนะไอพวกที่แบบอ้างตัวเองว่าเป็นโนหนึ่งเนี่ยเจอกูครับ ตอนแรกนะครับทุกคนคือผมจะไม่ไปไล่ตบใครมั่วซั่วนะผมจะไม่เอาตัวเองไปยุ่งกับขยะ อันนี้เอ็มสายผมพูดครับทุกคนพูดนะครับ
ฮะ ฮะกูไม่เกี่ยว มาดิกดเกตเลยละกัน
เฮ้ยเยี่ยมเอ็ด
ขอจริง
กล่อง
ขอจริงเท่านั้นแหละ
ก็มาดิ
กูจะลบล้างประวัติศาสตร์ที่กูแพ้ซันคง
มึงไม่สามารถลบล้างได้หรอก
เฉย
<laughs>
โอ้โหเลือดเต็มเหมือนเดิมอ่ะขี้โกง
เฮ้ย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 
โอ้แล้วโอ้โหแม่ กูจะร้องไห้เฮ้ย
กินดิ
skill แม่งแม่นจังวะ
แน่นอนครับกูเปิดโปรไงประเด็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะคือผมต้องจับก่อนเลยทุกคนไม่งั้นใช้ไม่ได้เอาตาย
ใครที่มองหารหัสตึงๆรหัสโหดๆนี่เลยครับร้าน BMK Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตันราคา1บาทและกล่องสุ่มรหัสเทพราคา19บาทและยังมีกล่องสุ่มรหัสเผ่า V4 tier 1ถึงเผ่า V4 tier 10อีกด้วยนะคนดูราคาแค่5บาทเท่านั้นโคตรถูกเลยนะและนอกจากนี้ยังมีการันตีแบบซื้ออีกด้วยนะครับก็คือแบบได้ไปเลยนะ 100% การันตีเผ่าปลา V4 tier 10นี่ราคา279บาทโคตรถูกเลยนะและยังมีถูกกว่านั้นอีกนะครับทุกคนก็คือเผ่ามนุษย์ V4 tier 10ราคา250บาทอย่างถูกและนอกจากนั้นยังมีรหัสตึงๆรหัสเทพๆอีกด้วยนะครับคุณดูนะรหัสโคตรโหดโคตรตึงบอกไว้ก่อนราคาไม่อย่างถูกอย่าลืมมาจัดกันด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไว้ที่ใต้คลิปนี้
โอ้โห
นี่ flicker หลบได้เท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูโดน เฮ้ยเฮ้ยเย็ดเย็ดไอ้เหี้ย
โหแม่งเอ้ย กดเผาทัน
เอ้ยไอ้เหี้ยเราได้ครับมึงมา เลยจังหวะนี้มึงมาเลย
เฮ้ยทำไมเซเบอร์กูไม่แรงวะไอ้เหี้ยเซเบอร์โนหนึ่งกูหาย damage หายไปไหนเนี่ย
เซเบอร์กระจอกกระจอกของมึงอ่ะมันไก่ไปแล้ว
อ๋อได้ แต่ลูกน้องคุณโดนตบไปแล้วนะอีโดอ่ะ
อ้าว
มาดิ
ชิบหายแล้วกู
เดี๋ยวกูเอาจริง
เอาจริงหน่อยดิวะ ก็เอาจริงเลยดิวะมึงรออะไรอยู่ตั้งหลายครั้งอะมึงรออะไรอยู่
เฮ้ยไม่โดนอีกโอ้โหไป flicker ไปได้ไงวะน่ะ
อุ๊ย อ้าวอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยว้าวว้าวไม่นะจ้า ตึงมือตึงมือก็กลัว มาดิมาดิมาดิ โอ้
เว้ยเว้ยเว้ยกูโดนอีก
ก็กลัว ต่ออ skill ไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งไอ้เผาปลาโคตรกองไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็นมายังไงเนี่ยไอเวนเนี่ย
อินโดมาเอ็มมันมา มึงเข้าเซิร์ฟมาเลยกระจอก
นะผมกำลังหนึ่งหนึ่งอยู่พี่ มีแต่พวกกากๆอะพี่เนี่ย
โห
ตอน มาถึงตอนผมกำลังหนึ่งหนึ่งนะ โอเค แล้วผม
ตึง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 
พี่เซิร์ฟที่พี่ส่งให้ผมใช่ไหมพี่
เออเฮ้ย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 
มาดิ
เซิร์ฟไหนพี่เซิร์ฟไหน
เฮ้ยลูกปลาด้วยกระจอก
เอ้ยโง่มึงไม่เกี่ยว
เอาเฮ้ย กูเกี่ยวถ้ามึงด่ากูทำไมวะไอสัตว์
โห มันเลือนละเอ็ม
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง skill ต่อไม่ได้ไงวะไอ้สัตว์
นี่ไงนี่ไงเจอกูเลยมึงมาดิครับ เออ
แล้วพวกพี่อยู่โลกอะไรเหรอ
ชิบหายละ
เพราะพี่ อยู่โลกอะไรครับ
อ้าวเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห
แม่งเอ้ย
ยา เฮ้ยเฮ้ยอ้า
เหี้ยหล่น
พี่พวกพี่อยู่โลกอะไร
แม่งเอ้ยกูหล่นทำไมวะจะฆ่าได้ละมาว่ะ
ลาคนนะคน
ต่อให้เกณฑ์อะไรแค่นั้นแหละ โหเฮ้ยกูคิดผิดไปนะแม่งโคตรแรง
ผมดูอยู่นะผมไม่เกี่ยวตอนนี้ ผมไม่เกี่ยวนะตอนนี้ผมยังไม่เกี่ยว ผมบอกเกี่ยว
ตายกูตบซันคุงได้แล้วไอ้เหี้ยนี่ไงกูกัดคลิปพอดีไอ้เหี้ยนั่นแหละก็ตบทั้งลูกแคนซันคุงครับทั้งซันคุงทั้งอินโดเหล็กข้างไข่
กูต่อให้มึงเกตเลย
อ่ะโอเค
ต่อให้อ่ะเข้าใจคำว่าต่อให้ปะ
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวมา
ครึ่งหลอดไปดิ อ้าว
มาแต่กูเลือดเย็นสุดๆตอนนี้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ปล่อยให้กูรอดเลยสัสเลย เดี๋ยวปล่อยให้กูฮิวอยู่ดียังดี
เดี๋ยวมาเด้อไปซื้อยากันยุงให้อายก่อน แม่ขยายก่อน เดี๋ยวมาเด้อ คะ เราอยากพาเขาไปหารถ
ตาย คลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะครับคนดูก็เซตนี้ก็ตบซันคงได้แล้วตามที่ผมบอกแค่คลิปก่อนนะ